วันนี้มาแนะนำแส้เป็นแส้รุ่นพิเศษนะครับ รุ่นนี้ทำให้ ทำมาเพื่อให้คนที่มีหนึ่งก็คือเรื่องของความสูง ความสูงประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบ หรือไม่ก็อายุอยู่ในช่วงของประมาณแปดขวบถึงสิบขวบ ความยาวของตัวแส้เราจะทำให้มันสั้นก็คือหนึ่งเน้นในเรื่องของ ความปลอดภัยกลัวว่าถ้าใช้ ถ้าใช้หรือว่าในการฝึกเนี่ยยาวเกินไปเดี๋ยวมันจะ มันจะไม่ปลอดภัยสำหรับคนใช้ก็เลยลดลดความยาวลง เหลือไม่ถึงสองเมตรห้าสิบก็คือประมาณสองเมตรถึงสองเมตรสิบประมาณนี้นะครับ S ปกติเนี่ย ความยาวที่เซตไว้สำหรับผู้ใหญ่ที่หัดเล่นหัดฝึกก็อยู่ที่ประมาณสองเมตรห้าสิบเป็นขั้นต่ำนะครับสองเมตรห้าสิบถึงสองเมตรเจ็ดสิบอันนี้คือตัวนี้
สีขาวดำ
ซึ่งขาวดำ วัดให้ดูนะครับเส้นนี้เป็นเส้นที่ ลดความยาวลงเพราะว่าลูกค้า ที่สั่งมานี่เป็นเด็กผมก็กลัวว่าเดี๋ยวเอาไปฝึกแล้วจะเป็นอันตรายก็เลยลดความยาวลงให้ เพื่อที่จะไปฝึกให้ชำนาญแล้วก็คล่องก่อน ถ้าอ่าเป็นน้ำเงินแดงของเด็ก
สีน้ำเงินแดงเป็นของเด็ก
จะเห็นว่าเห็นไหมจะสั้นกว่า ประมาณยี่สิบเซนสั้นกว่า S ปกติลงมานะครับ แล้วก็ ในเซตนี้ก็จะแถมหางไปให้เผื่อในจังหวะที่ฝึกฝึกไปแล้วคิดว่าตัวเอง อ่าใช้ใช้แส้ในการ ฟาดหรือว่าฝึกทักษะมันดีละไม่ทำให้ตัวเองเจ็บละก็เพิ่มความยาวของหางแส้ขึ้นมาได้ อ่าอันนี้ก็เลย จะมารีวิวเสียงแส้ ไซส์ S จิ๋วสำหรับเด็กที่ต้องการฝึกนะครับก็คือในช่วงนี้ก็เห็นว่าเด็กๆเนี่ยเรียนออนไลน์กันเยอะเดี๋ยว ไม่มีอะไรทำเดี๋ยวติดมือถือด้วยส่วนหนึ่ง จะได้คลายเครียดออกกำลังกายอยู่บ้าน ลดการไปสัมผัสเชื้อโควิดเป็นห่วงกันเดี๋ยวมาฟังเสียงกันเลยครับ S อ่าเส้นนี้ครับ S จิ๋ว มาฟังเส้นนี้ เป็น S เหมือนกัน แต่เป็น S ปกตินะสำหรับ
S จ้ะ
เด็กที่ชำนาญแล้วแล้วก็ผู้ใหญ่ที่ มีความสูงแล้วก็มีความชำนาญ ระดับหนึ่งละ เป็นไงครับเสียงใกล้เคียงกันไหม
ตีสองมือได้ไหมคะ
อ่าเดี๋ยวจะตีสองมือเลย สนใจให้ใช้ได้ครับ สวัสดีครับ